สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายลุยที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ JAC T แปด รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการบุกตะลุยเส้นทางออฟโรด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูดุดันและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความสว่างที่ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ เสริมด้วยกันชนหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความแกร่งให้กับตัวรถ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและให้การยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแกร่ง แต่ยังคงความหรูหรามือจับประตูและกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมระบบพับอัตโนมัติและไฟเลี้ยวในตัวเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ในส่วนของด้านหลังไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยฝากระบะท้ายออกแบบให้ใช้งานง่าย และมีระบบเปิดปิดแบบ soft open ที่ช่วยลดแรงกระแทก ขยับมาดูภายในห้องโดยสาร JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมช่วยให้ทุกการเดินทางเพลิดเพลิน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าเพิ่มความสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พร้อมด้วยระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ในเรื่องของสมรรถนะ JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมโหมดการขับขี่แบบ สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนนทำให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง ระบบช่วงล่างถูกพัฒนาให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนเสริมความแข็งแกร่ง ทำให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น และยังช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรด ด้านความปลอดภัย JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ที ซี รวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า คือฟีเจอร์อัจฉริยะที่เพิ่มเข้ามา เช่นระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท ระบบแจ้งเตือนจุดบอด ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า ยังออกแบบให้รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกสัมภาระเพื่อการทำงาน หรือการใช้เป็นรถครอบครัวในวันหยุด นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบกันเสียงรบกวนที่ดีขึ้น ทำให้ห้องโดยสารเงียบและเพิ่มความสบายในขณะขับขี่ ในเรื่องของราคา JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวมาด้วยราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหากระบะที่มีความแข็งแกร่ง ทันสมัยและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ครบครัน โดยรวมแล้ว JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการลุยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการออกทริปผจญภัยรถคันนี้ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัย JAC T แปด สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ